คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รับความอยุติธรรม และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันทั้งตัวเราพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ เผื่อว่าจะทำให้เรามีความซาบซึ้ง ถึงเรื่องความยุติธรรมและอยุติธรรม เพื่อว่าจะทำให้ชีวิตของเราที่อยู่บนโลกนี้มีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราไปเรียนรู้ด้วยกันครับ การที่มนุษย์มีความรู้สึกและการรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกมากนัก แต่ท่านทราบไหมครับว่าสิ่งต่างๆทั้งอารมณ์การตอบสนองต่อความยุติธรรมและไม่ยุติธรรมนั้นสามารถเกิดขึ้นกับสัตว์ต่างๆซึ่งอยู่รอบตัวเราและวันนี้เราจะไปดูงานวิจัยของคุณพาโบลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไพรเมตวิทยาและมนุษยวิทยาว่าเขาได้พบความจริงอย่างไรบ้าง พาโบล เฮเรรอส ยูบาลเด ผู้เชี่ยวชาญด้านไพรเมตวิทยาและมนุษยวิทยา อุทิศช่วงหลังของชีวิตในการศึกษาชีววิทยาวิวัฒนาการด้านพฤติกรรมและด้านสมองของสัตว์โดยเฉพาะกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พบว่าระบบประสาทของคนเรามีความคล้ายคลึงกับสัตว์บางชนิดอย่างน่าทึ่ง พาโบลได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ได้บันทึกถึงการทดสอบความฉลาดของอารมณ์ของสัตว์เพื่อยืนยันสิ่งที่เขาค้นพบเอาไว้ พาโบลพบอารมณ์หลากหลายในสัตว์ทั้งจากการเฝ้าศึกษาพฤติกรรมและการทดลอง เขาสังเกตพบอารมณ์หลากหลายในสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น ความเกลียดชังของคนที่ทำรุนแรงต่อพวกมันของโลมาและชิมแปนซี ความตรอมอกตรอมใจของนกแก้วมาคอหากคู่รักของมันตายลง นกตัวที่เหลือจะไม่กินอาหารแถมยังดึงขนบนร่างกายของตนเองออกจนโกรน ฝูงช้างช่วยตัวที่ติดหล่ม โลมาช่วยเพื่อนที่บาดเจ็บขึ้นไปหายใจบนผิวน้ำ ค้างคาวที่แบ่งปันเลือดให้เพื่อนของตัวที่ออกไปหากินแล้วไม่ได้อะไรกลับมา หรือแม้ในด้านการทดลองก็พบอารมณ์ของสัตว์เช่นกัน ความเห็นอกเห็นใจในหนูนาแพรรี่ ในที่นี้มีการทดลองแยกเป็น2คู่โดยคู่แรกปล่อยตามปกติ คู่หลัง จะมีตัวหนึ่งถูกไฟฟ้าช็อต ปรากฏว่าหนูอีกตัวจะเข้ามาปลอบประโลมหนูตัวที่เจ็บปวด แสดงออกถึงความสงสารไม่ต่างจากมนุษย์ แม้ความรู้สึกแค้น ความอยากแก้แค้นก็ยังพบในสัตว์ที่มีความทรงจำเป็นเลิศ เช่นช้าง อารมณ์ที่ต่อต้านความเป็นสองมาตรฐาน หรือความอยุติธรรมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะพบในสัตว์เช่นกัน งานวิจัยจากศูนย์ไพรเมตเยอร์คีในเมืองแอตแลนตาของสหรัฐอเมริกาพบว่า ลิงคาปูชินจะต่อต้านคนเลี้ยงทันที หากทำสิ่งเดียวกันแล้วได้รางวัลไม่เท่ากัน ในการทดลองให้กลุ่มลิงคาปูชินเรียนรู้การซื้อขาย โดยให้มันนำเหรียญพลาสติกมาซื้อแตงกวา กลุ่มลิงก็ปฏิบัติโดยดี แต่พอลองให้ลิงตัวหนึ่งตัวใดสามารถใช้เหรียญพลาสติกแบบเดียวกันซื้อแตงกวา แต่กลับได้องุ่นเป็นของตอบแทน แน่นอนว่าองุ่นย่อมอร่อยกว่าแตงกวา และเป็นของโปรดของลิงชนิดนี้ ปรากฏว่ากลุ่มลิงทั้งหมดเลิกให้ความร่วมมือทันที บางตัวยังแสดงอาการไม่พอใจด้วยการขว้างแตงกวาใส่ผู้ทดสอบด้วย อารมณ์หนึ่งที่ยังไม่ตรวจพบในสัตว์ ไม่ว่าการทดลองแบบไหนหรือสัตว์ชนิดไหนก็คือความอัปยศ ซึ่งเท่าที่เปาโลสังเกตมาพบว่าเป็นอารมณ์เฉพาะของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งอาจมีอารมณ์อื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่พบในสัตว์ แต่ทั้งนี้ก็อย่างที่เปาโลเคยกล่าวไว้ ยิ่งเขาศึกษาสัตว์มากเท่าใด เขาก็ยิ่งพบความเป็นมนุษย์ในสัตว์เหล่านั้น ตรงกันข้าม เขากลับพบความเป็นสัตว์ในหมู่มนุษย์เช่นเดียวกัน และเรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเรามากขึ้น ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์ซึ่งเรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย และก็น่าจะทำให้เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ไปดูพระวจนะของพระเจ้ากันครับ แต่ท่านถูกแทง เพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำ เพราะความบาปผิดของเรา การตีสอนที่ตกบนท่านนั้นทำให้เรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษา But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. และความจริงก็คือว่าพระองค์ทรงสร้างเราทุกคน พระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราทุกคน และพระองค์ทรงให้เสรีภาพกับเราอย่าง 100% เช่นเดียวกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนที่เรามีในส่วนที่เราเป็นและในส่วนที่เรากระทำกับผลลัพธ์ที่พระองค์ได้ทรงรับเนื่องจากสิ่งที่เราได้กระทำก็สามารถแยกได้เป็นสองส่วนจะชัดก็คือว่า ในส่วนของเรานั้นเราทรยศ กระทำความบาปผิด แต่ว่ามีสวัสดิภาพได้รับการรักษา ส่วนของพระองค์นั้นถูกแทง บอบช้ำ ถูกตี และถูกเฆี่ยน แล้วท่านคิดว่าพระองค์จะรู้สึกอย่างไร แต่ข่าวดีก็คือว่าสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ได้รับ พระองค์ทรงยินดี พระองค์ทรงพร้อม และพระองค์ทรงเต็มใจ ที่จะรับภาระในสิ่งที่เราได้กระทำเนื่องจากความอยุติธรรม เหตุก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายทุกคนอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่สิ่งที่อยุติธรรมที่พระเจ้ายินดีและพร้อมที่จะรับจากการกระทำของเราเท่านั้น พระองค์กลับที่จะมอบรางวัลและสิ่งดีให้กับเราในทุกๆวันสำหรับผู้ที่ติดตามพระองค์ พระองค์ทรงให้ความหวัง ทรงให้กำลังใจ ทรงเลี้ยงดู ทรงปกป้องพิทักษ์รักษา ประทานหนทางทางออกกับชีวิตสำหรับคนที่กำลังวนอยู่ในอุปสรรค รวมทั้งพระพรที่ซ่อนอยู่อีกมากมาย ดังนั้นของรางวัลทั้งหมดที่พระเจ้าให้กับเรา เพราะว่าพระองค์ทรงพร้อมที่จะรับความอยุติธรรมทั้งสิ้นเพื่อเห็นแก่ชีวิตของเรา และนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่เราสามารถที่จะมีสันติสุข มีความสุขในชีวิต มีพลังความเชื่อที่เพิ่มขึ้น และมีความหวังในการที่จะเผชิญกับทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ และนี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้สำแดง และนี่คือการตอบสนองที่พระเจ้ามอบให้กับเรา แม้สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรมก็ตาม และนี่แหละครับคือเคล็ดลับอันดีที่เราจะไขว่คว้าไว้เป็นของประทานที่พระเจ้าเตรียมให้กับทุกคน และนี่คือความมหัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งของวันนี้ที่เราจะเดินไปด้วยกัน ขอทุกท่านมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์และแข็งแรงมีความสุขในทุกๆด้านของชีวิต วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ